อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
ปิ๊กมาช่วงนี้เจ้าคุณผู้ชม มาอู้จ๋าเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่ หลายคนต้องบอกว่าหลายคนก็หื้อความสนใจ๋
แม่นเจ้า
แล้วก็หลายคนก็ลงทะเบียนอยู่ว่า เอ๊ะ ผลมันจะออกหรือยัง เฮาจะผ่าน เฮาจะได้หรือยัง ได้วันตี้ไหนจะได้อี้นะเจ้า วันนี้จะมาอู้จ๋าเถิงรายละเอียดตึงหมดเลยเจ้าคุณผู้ชม เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี๋นี้นะเจ้า ใผตี้มีคำถามบอกคุณผู้ชมไว้ก่อน คอมเมนต์มาได้เลยนะเจ้า กำเดียวเฮาถามสดๆ ในรายการ ผู้ฮ่วมของเฮาวันนี้เจ้า ตางด้านของ ผอ.ปราโมทย์ บุญตันจีน ผู้อำนวยการกลุ่มงานนโยบายและเศรษฐกิจ สำนักงานคลังจังหวัดเจียงใหม่ มาฮ่วมอู้จ๋ากับเฮาเจ้า ผอ. สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ ต้องบอกว่าพออู้เถิงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ข้อมูลนี้ต้องเยอะมากเลยเนาะ
เยอะมากเลยครับ บ่ฮู้เวลาจะปอก่อวันนี้ <laughs> ครับ
อู้เถิงภาพรวมของก๋านลงทะเบียนเจ้า ผอ. ครับ เฮาเปิดลงทะเบียนมาตั้งแต่ช่วงเดือนกันยา
ครับ
จ๋นเถิงต๋อนนี้
ปี๋แล้วละ ครับ
เจ้า
คือของเจียงใหม่นะครับ เดี๋ยวนี้มีคนมายืนยันตั๋วต๋นละ 440,000 กว่าราย
โอ้นักเหมือนกั๋น
ครับ แต่ก็ยังมีคนตี้ยังบ่ได้มายืนยันตั๋วต๋นเตื้อ
เจ้า
ครับ อยู่ประมาณ 26,000 กว่าราย
โอ้ ก็นักเหมือนกั๋น
อันนี้ก็อยากจะฝากหื้อมายืนยันตั๋วต๋นกั๋น
เจ้า
หื้อครบแล้วก็สามารถใจ๊สิทธิ์ได้
อันนี้คือตี้ตกค้างมันก็
ตี้ตกค้างครับ คือสิทธิ์ผ่านแล้ว
แต่บ่มายืนยันตั๋วต๋น
ได้แล้วเนอะ
เจ้า
ได้แล้วเนอะ คนไหนตี้ลงแล้ว สิทธิ์ผ่านแล้วนะครับ อยากจะหื้อไปเช็คสิทธิ์แถมกำนึ่งว่า
เจ้า
เอ้ย สิทธิ์ผ่านหรือยัง ถ้าผ่านก็ไปยืนยันตั๋วต๋นแหหน่อยครับ
เจ้า
ก็จะได้ใช้สิทธิ์ได้
ย้ำเถิงวิธีก๋านยืนยันตั๋วต๋นสักหน่อยนึ่งเจ้า แล้วก็ช่องทางในก๋านตรวจสอบสิทธิ์
ช่องทางในการตรวจสอบสิทธิ์นะครับ สามารถเช็คสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th
เจ้า
หรือ welfare.mof.go.th อันนี้เช็คได้ แค่คีย์เลขบัตรประจำตัวประชาชน
เจ้า
แล้วก็จะบอกเลยว่าท่านผ่านแล้วนะครับ ให้ไปยืนยันตัวตนนะครับ
เจ้า
การยืนยันตัวตนเนี่ยก็ยืนยันตัวตนสามธนาคารนะครับ ธ.ก.ส. ออมสินกรุงไทยนะครับ
เจ้า
แต่ประเด็นคือถ้าเป็น ธ.ก.ส. และออมสินเนี่ย ยืนยันตัวตนจนถึง 27 สิงหา
เจ้า
นะครับ แต่ของกรุงไทยนี่ไปยืนยันตัวตนไม่ได้ก็ได้นะครับ ครับ ก็ยาวๆ เลย บ่มีกำหนดเวลาครับ
บ่ได้กำหนดอี้นะเจ้า
เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกไปตรวจสอบก่อนว่าตั๋วเก่าผ่านหรือยัง
ครับ
เพราะว่าอย่างตี้บอกว่าเปิดหื้อลงทะเบียนตั้งแต่กันยาปี๋ตี้แล้ว
ใช่ครับ
บางคนอาจจะบอกว่า เออ มันเมินอะละเนอะ ลืมไปแล้ว
ลืมไปแล้ว
หรือเปล่า
อยากจะหื้อลูกหลานไปใช้เช็คดูหื้อกำนะครับ
เจ้า
ถ้าเช็คแล้วผ่าน ไปยืนยันตัวตนหื้อกำเต๊อะครับ ตอนนี้คือผู้ยืนยันตัวตนที่ยังค้างอยู่นะครับ ที่ไม่ได้ยืน 26,000 กว่ารายนะครับ
เจ้า
และมีกลุ่มเกษตรกรที่ยังไม่ยืนยันตัวตนอีก 10,000 กว่าราย
เจ้า
ครับ ตอนนี้ 30,000 กว่าราย
30,000 ป๋าย เกือบ 40,000 เลยเนาะ
เจียงใหม่นะครับ อยากจะหื้อยืนยันแล้วก็ไปใช้สิทธิ์หื้อเรียบร้อยซะครับ
เจ้า
ครับ
ทีนี้อู้เถิงในส่วนของผู้ตี้ไปตรวจสอบสิทธิ์ของตั๋วเก่ามาละ ครับ ปรากฏว่าเฮาบ่ผ่าน
ครับ
ต้องเยียะจาใดต่อเจ้า ผอ.
รอบก่อนตางรัฐบาลเปิ้นก็มีหื้ออุทธรณ์นะครับ เจ้า ตั้งแต่ 1 เมษาจนถึง 1 พฤษภา
ปี๋นี้
1 เดือน
เอ้ย 1 มีนา
อ๋อ
2 เดือน
เจ้า
ประมาณ 62 วันครับ
เจ้า
หื้อไปอุทธรณ์ครับ แต่นี่รอบอุทธรณ์เนี่ยก็จะมีก๋านประกาศผลไปก่อนหน้านี้นะครับ หนึ่งรอบละ จะเป๋นเฉพาะคนที่อุทธรณ์ในเกณฑ์ของเกษตรกรครับ
เจ้า
ฉันเป๋นเกษตรกรนะ ต้องมีตี้ดินเกิน 10 ไร่ แต่ฉันมีตี้ดินบ่เถิง 10 ไร่ แต่ฉันยังบ่ผ่าน อันนี้อุทธรณ์ไปละ แล้วก็ เจ้า ประกาศก่อนหน้านี้ไปละครับ แต่วันตี้ 12 มิถุนาตี้ผ่านมาครับ มีก๋านประกาศผลก๋านอุทธรณ์ ซึ่งรอบนี้อู้ได้เลยว่าอาจจะเป๋นรอบสุดท้ายในก๋านตรวจสอบผลอุทธรณ์นะครับ
อ๋อ
ครับ ประกาศมาละนะครับ ถ้ารอบนี้ไม่ผ่านนะครับ ถือว่าอุทธรณ์เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ต้องหยุดไป ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดของการอุทธรณ์แล้วนะครับ
ก็คือจะบ่ได้ละ
บ่ได้ละ
ยื่นอุทธรณ์ซ้ำบ่ได้แล้วแม่นก่อ ครับ เจ้า
ทีนี้อุทธรณ์ซ้ำบ่ได้แล้วอะ อ้าว แล้วฉันบ่ผ่านตรงไหน ฉันจะฮู้ได้ก่อ เจ้า นะครับ อันนี้ในเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็มีให้ตรวจสอบว่าเฮาบ่ผ่านอันไหน บ่ผ่าน รายได้บ่ผ่านกาตี้ดินเกินกา
เจ้า
อ๋อ หรือว่าเงินในบัญชีเฮาเกินกาเนี่ยครับ
เจ้า
ต้องไปเช็คดูแหมกำ
เจ้า
แล้วปี๋หน้าครับ ตามนโยบายของมติ ครม. เนี่ย ปี๋ 65 ครับ เปิ้นบอกว่าเปิ้นอยากจะหื้อมีก๋านเช็คสิทธิ์อุทธรณ์ เช็คสิทธิ์ในก๋านลงทะเบียนน่ะ ทุกๆ ปี๋ เพราะว่าปี๋นี้เฮามีรายได้ เฮาบ่เข้าหลักเกณฑ์ เฮาก็บ่ได้นะครับ แต่ปี๋หน้าเฮาตุ๊กข์ แต่เฮาบ่มีรายได้หยังเข้ามาเลยนะครับ เฮาเข้าเกณฑ์ละ อันนี้ก็สามารถไปลงทะเบียนได้ ก็จะได้นะครับ เขาก็อยากจะหื้อมีก๋านรีเช็คทุกๆ ปี๋ครับ
เจ้า
เออ ดีขนาดเลย
ถ้าบ่ผ่านมันก็จะมีตั๋วแดงๆ ขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ ว่าบ่ผ่าน กากบาท แดงๆ ขึ้น บ่ผ่านตรงไหน เพราะอะหยังนะครับ
เจ้า
ก็อันนี้ก็อยากจะหื้อไปเช็คสิทธิ์ซะว่าบางทีเนี่ย เฮาอุทธรณ์ไปละนะครับ เฮาบ่ได้ปิ๊กไปดูว่าผ่านบ่ผ่าน บ่สนใจ๋ละ อยากจะหื้อไปผ่อแหมกำครับ ถ้าผ่านแล้วก็ไปยืนยันตั๋วตน
อ๋อ ครับ คือถ้ายื่นผ่าน อุทธรณ์ผ่านแล้วก็คือยืนยันตั๋วตนภายในสิงหาอย่างตี้กำหนดตะกี้
ใช่ครับ แต่ทีนี้ในรอบอุทธรณ์นะครับ อย่างตี้ขึ้นนั้นเนี่ย อย่างตี้บอกว่าถ้ารอบอุทธรณ์นะครับ ถ้าประกาศผลวันตี้ 12 มิถุนา
เจ้า
นะครับ ถ้ายืนยันตั๋วตนภายใน 28 มิถุนานะครับ จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้วันตี้ 1 กรกฎา
อ๋อ
ครับ แล้วก็บุคคลอุทธรณ์ผ่านแล้วเนี่ยครับ แล้วตี้ผ่านมาลอ ฉันจะได้สิทธิ์คืนก่อนะครับ
เจ้า
เปิ้นก็จะหื้อสิทธิ์ 300 บาท เฉพาะในก๋านซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค
เจ้า
ย้อนหลังตั้งแต่เมษา พฤษภา มิถุนา เดือนละ 300 เป๋น 900
เจ้า
บวกกับกรกฎาตี้เฮาจะเริ่มใช้สิทธิ์เนี่ยครับ แหมเดือนนึ่ง เป๋น 4 เดือนก็คือ 1,200 บาท
อ๋อ อันนี้คือสำหรับคนตี้เพิ่งจะมายืนยันตั๋วตนอี้แม่นก่อเจ้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าคนตี้ยืนยันตั๋วตนไปแล้ว แต่ว่าบ่ได้ใจ๊สิทธิ์
ก็จะตัดไป จะโดนตัดสิทธิ์ไปครับ ก็จะได้เดือนละ 300 300
ก็คือเดือนต่อเดือนอี้แม่นก่อเจ้า
ใช่ครับ แต่คนตี้อุทธรณ์ผ่านหรือยังไม่ได้ยืนยันตัวตนเลย
เจ้า
นะครับ มายืนยันตัวตนภายใน 26 มิถุนาครับ ก็จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ 1 กรกฎา แล้วก็ตกเบิกหื้อครับ 3 เดือน
อ๋อ
อันนี้คือในส่วนของคนตี้ผ่านการอุทธรณ์แล้ว
ครับ
แต่คนตี้ลงทะเบียนปกติแล้วก็ผ่านปกติแล้วก็จะได้ใจ๊สิทธิ์ เริ่มใจ๊สิทธิ์
ถ้ายืนยันตัวตนเมื่อไหร่อย่างเงี้ยครับ
เจ้า
ถ้ารอบปกติยืนยันตัวตนภายในวันที่ 26 มิถุนา
เจ้า
ก็จะเริ่มใช้ 1 กรกฎาเหมือนกัน
อ๋อ
ครับ
ก็คือใจ๊ได้เดือนถัดไปได้เลย
เดือนถัดไปได้เลย
อยู่ตี้ว่าเฮาไปยืนยันตั๋วตนเร็วหมอกใด
ถูกต้องครับ ถ้ายืนยันตัวตนวันนี้ พรุ่งนี้แหละครับ ไปเช็คสิทธิ์ดูอีกทีหนึ่งว่า ยืนยันตัวตนผ่านก่อ
เจ้า
มีบางคนบ่ผ่านเหมือนกั๋น ไปยืนยันตัวตนแล้วบ่ผ่าน เพราะหน้ากับบัตรประจำตัวประชาชนบ่ตรงกั๋น
บ่ตรงปก
บ่ตรงปก
เจ้า ใดเจ้า
ต้องไปยืนยันตัวตนแหมรอบหนึ่ง
อ๋อ
ครับ อยากจะหื้อเช็คสิทธิ์ดูแหมวันหนึ่งนะครับ
เจ้า
บ่ใจ้บางคนว่ายืนยันตัวตนวันนี้แล้ว ฉันผ่านละ ฉันจะไปใช้วันที่ 1 กรกฎาเลย บางคนว่าทำไมฉันบ่ได้ จะไปยืนยันตัวตนไปแล้ว ต้องไปปิ๊กไปดูแหมกำเต๊อะ
ว่าผ่านก่อ
ว่าผ่านก่อ
เจ้า
หน้าเฮาตรงปกก่อ ครับ
ว่า อันนี้สำคัญนะเจ้า ผอ.
ใช่ครับ
เนาะ เพราะบางทีเนี่ยในบัตรกับตั๋วจริงหน้าบ่เหมือนกั๋น
หน้าบ่เหมือนกั๋น หน้าต๋าเฮาจะเปลี่ยนแปลงไป
งามขึ้นนี่เนาะ เจ้า
ถูกต้องครับ แต่ของเจียงใหม่นะครับ มียืนยันตัวตนไม่ผ่านก็มีหลักร้อยอะครับ ประมาณ 400 กับ 500 แค่นั้นเองครับ
อ๋อ
ส่วนใหญ่นี่มีปัญหาเกี่ยวกับอะหยังเจ้า
หน้าบ่ตรงกั๋น บางอันก็คือยื่นบัตรประจำตัวประชาชน ตอนลงทะเบียนอีกบัตรหนึ่ง
เจ้า
อ๋อ
บัตรหาย ไปเปลี่ยนมาอีกบัตรหนึ่ง อ๋อ อันเนี้ยครับ นะครับ
และอันนี้ก็คือเฮาสามารถแก้ไขได้แม่นก่อเจ้า
กลับไปที่ธนาคารก็ไปยืนยันตัวตนใหม่ซะ แต่อันนะครับ
เจ้า และในกรณีตี้บัตรประชาชนตี้หน้าแบบบ่ชัดอี้ลอเจ้า คือสามารถยืนยันตัวตนอี้ได้ก่อ
อันนี้ยืนยันตัวตนคือเขาจะเช็คหลังบ้านเนาะ ก็คือแค่จะเสียบบัตรแล้วก็ถ่ายยืนยันตัวตนเฉยๆ ครับ หน้าบัตรมันเป๋นหยัง แต่ในฐานข้อมูลกับหน้าตี้เฮาถ่ายตอนยืนยันตัวตน
ต้องเหมือนกั๋น
ต้องเหมือนกั๋นนะครับ
เจ้า
อาจจะมีภาพเบลอพ่องนะครับ ตอนยืนยันครับ อันนี้อยากจะหื้อเช็คแหมวันรุ่งขึ้น
เนาะ
เจ้า ว่าบางคนใจ๋ฮ้อนเนาะ แบบเพ่งดูอี้นะ
สำคัญแต๊ๆ เฮาต้องเช็ค ต้องเช็คทุกขั้นตอน เฮาต้องผ่อว่า เอ๊ะ ถ้าเงินเฮาบ่เข้าบัญชี บ่เข้าบัตรของเฮาเนี่ย มันต้องมีอะหยัง มีข้อผิดพลาดอะหยัง
ตรงไหนสักที่ สักอันหนึ่งต้องไปเช็คดูแหมกำ
ต้องไปเช็ค ครับ ยังเหมือนกั๋นกับคนตี้ตังค์บ่เข้า กึ๊ดใจ๋ได้ เออ แต่เป๋นว่าลืมยืนยันตั๋วตน
ครับ อันนี้ต้องไปยืนยันตั๋วตนแหมกำ
เนาะ อันตังค์ก็จะบ่เข้านะเจ้า เจ้า อันนี้อู้เถิงกลุ่มปกติ ครับ กับกลุ่มตี้ยื่นอุทธรณ์ ทีนี้มาเถิงผู้พิการเจ้า
ครับ ผู้พิการนี่ก็มีคำถามเข้ามานักขนาดเลยว่า เปิ้นผ่านละ
เจ้า
จะไปยืนยันตั๋วตนบ่ได้ ครับบัญชีก็บ่มี
ก็เปิ้นเป๋น
ครับ อันนี้ครับ เฮามีรายชื่อส่งไปหื้อตางอำเภอละ
เจ้า
แล้วก็รายชื่อส่งไปหื้อ พมจ. ซึ่งจะมี อพม. ในอำเภอครับ ที่จะช่วยอำนวยความสะดวก
เจ้า
แล้วก็จะส่งรายชื่อไปหื้อธนาคารตวย
เจ้า
นะครับ ผู้พิการรายชื่อเนี่ยครับ จะต้องได้รับความช่วยเหลือพิเศษนะครับ ถ้าเปิ้นร้องขอมาหื้อลงพื้นที่ไปยืนยันตั๋วตนนะครับ ก็ทางอำเภอก็จะมีการบริหารจัดการนะครับ ไปต๋ามหมู่บ้าน ไปต๋ามตำบลนั่นนะครับ ในการยืนยันตั๋วตนนะครับ แต่ทีนี้ผู้พิการ สำหรับผู้พิการนะครับ เปิ้นจะได้เงินเพิ่มพิเศษขึ้นมา
เจ้า
โดยเมื่อได้เบี้ยพิการ 800 บาทแล้ว จะได้เพิ่มแหม 200 บาทนะครับ ตี้คนตี้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนาะตี้จะได้แหม
เจ้า
200 แต่เงื่อนไขก็คือว่าเปิ้นจะต้องมีบัญชี
เจ้า
เปิ้นจะโอนเข้าบัญชี คำถามต่อมาคือว่า ก็เปิดบัญชีบ่ได้อะ
เจ้า
ไปเปิดบัญชีบ่ได้อะ ธนาคารก็เปิ้นบอกว่าบางคนก็นอนติดเตียงเนาะ
เจ้า
นะครับ เปิ้นบ่ฮู้สึกตั๋ว ธนาคารก็เปิดหื้อบ่ได้ต๋ามหลักเกณฑ์ของธนาคาร จะทำอย่างใดครับ อันนี้กระทรวงการคลังก็มีความเป๋นห่วงตั๋วนี้ เปิ้นก็เลยผ่อนปรนเงื่อนไขมาก็คือว่า สามารถใช้บัญชีร่วมของผู้ดูแลก็ได้
เจ้า
หรือจะเป๋นบัญชีของผู้ดูแลเองก็ได้นะครับ แต่จะต้องมีเอกสารเพิ่มเติม คือเอกสารแสดงความสัมพันธ์ เป๋นลูก เป๋นปี้ เป๋นน้องกั๋นอย่างใด แล้วก็เอกสารตี้แจ้งหื้อธนาคารทราบหน่อยว่า คนนี้จะฮับบัญชี ฮับเงินผ่านบัญชีนี้ครับ
เจ้า
แต่ทีนี้เงื่อนไขแหมสำคัญก็คือว่า จะต้องเอาไปบอกตี้ อปท. ตี้ฮับเบี้ยผู้พิการตวยนะครับ ว่าจะขอฮับเบี้ยผู้พิการ 800 บาทเข้าบัญชีนี้
เจ้า
ครับ ถ้าเข้าบัญชีนี้แล้วโอนสำเร็จแล้วนะครับ เงิน 200 บาทก็จะโอนตวยมาตวย ก็จะได้เพิ่ม แล้วถามว่าถ้าจะไปบอกต๋อนเนี้ย จะได้แค่ 200 มาแล้ว หรือว่าจะได้ตกเบิกตั้งแต่เมษามา
ได้ย้อนหลังก่อ
จะได้ย้อนหลังตวยนะครับ อันนี้อยากจะหื้อผู้ดูแลของผู้พิการหรือญาติพี่น้องนะครับ ช่วยอำนวยความสะดวกหรือว่าใช้บัญชีในการรับโอนเบี้ยผู้พิการ แล้วก็เงินเพิ่มพิเศษนี้ตวยครับ
อ๋อ สำหรับผู้พิการตี้ได้รับเบี้ยตี้เป๋นเงินสดก็คือสามารถเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยน
เลยนะเจ้า
คือโอนเงินเข้าบัญชี 800 บาทก่อน
เจ้า
นะครับ แล้วก็เดี๋ยว 200 บาทก็จะโอนเข้าบัญชีนี้ตามมา
อ๋อ ถ้ารับเงินสดแต่ว่าเปิดบัญชีแล้วเอาเบี้ยแค่ 200 บ่ได้
บ่ได้ครับ จะต้องโอนเข้าผ่านบัญชีเท่านั้นครับ
เจ้า
ก็เอกสารสามารถไปขอได้ตี้หน่วยรับลงทะเบียนครับ
เจ้า
ที่ว่าการอำเภอนะครับ ธนาคารออมสิน ธ.ก.ส. กรุงไทย ไปขอได้ จะมีเอกสารว่าจะเข้าบัญชีร่วมหรือบัญชีผู้ดูแล ครับ แล้วก็เอามากลับมาคืนหื้อธนาคารเนอะ ครับ
เจ้า
ครับ เดี๋ยวธนาคารจะรวบรวมส่งมาตี้คลังจังหวัดเองครับ
เจ้า อันนี้คือกรณีของผู้พิการ
ครับ
แล้วอย่างผู้สูงอายุตี้เปิ้นไปไหนบ่ได้แล้ว
เหมือนกัน ผู้สูงอายุที่ทำได้คือผู้สูงอายุที่อายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไป หรือกลุ่มเปราะบางคือผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง สามารถใช้เคสนี้ได้ ครับ อันนี้
เพราะฉะนั้นผู้ดูแลก็ต้องฮู้ละ
ครับ แต่ผู้สูงอายุเนี่ย อย่างตี้บอกก็คือว่าเปิ้นยังบ่ได้สิทธิ์อะหยังเพิ่มเนาะ ถ้าเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ย เปิ้นก็จะบ่ได้สิทธิ์เพิ่มจากสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้เงินในการโอนมาเฉยๆ แต่ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ หื้อตอนนี้เป๋นสังคมดิจิตอลเนาะ คือโอนเข้าบัญชี อยากจะหื้อมีการเปิดบัญชี แล้วก็โอนเข้าบัญชีหื้อเรียบร้อยซะนะครับ
จะได้สะดวกสบาย
สะดวกสบาย
เจ้า แล้วกรณีตี้มีเงินเข้าบัญชี เฮาจะฮู้ได้ใดเจ้าว่าจะมีเบี้ยเหมือนเบี้ยสนับสนุนมาเอเจ้า
ครับ ก็ทีนี้ก็คือเฮาไปสามารถไปอัพบุ๊กได้ หรือว่าไปถามตี้เทศบาลก็ได้ ตี้เฮาไปแจ้งว่ามันมีเงินเพิ่มเข้ามาก่อ
เจ้า
หรือสามารถโทรมาถามที่คลังจังหวัดได้นะครับ เฮาจะมีทีมตี้ตรวจเช็คดูว่า ไปผูกบัญชีมาละ แล้วก็แจ้งโอนบัญชีมาละ เงินโอนเข้ามาหรือยังนะครับ ครับ ก็โทรไปตี้ 053 112 882 ถึง 3 นะครับ เดี๋ยวทางคอลเซ็นเตอร์ก็จะโอนไปหื้อเจ้าหน้าที่เองในการตรวจครับ ว่าโอนเข้าบัญชีไหน แต่บางคนบ่ฮู้ว่ามีหลายบัญชี โอนเข้าบัญชีไหน ผูกพร้อมเพย์ไว้บัญชีไหน
ลืมไปละ
ลืมไปละ อันนี้โทรไปสอบถามได้ครับ ตี้คลังจังหวัดครับ
อำนวยความสะดวกหื้อปี้น้องประชาชนเต็มตี้เลย
ครับ
เอาง่ายๆ แบ่งเป๋นสามกรณี
ครับ
ผู้ตี้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตี้เป๋นบุคคลปกติเลย
ครับ
อันนี้จะได้เดือนละเต้าใดก่อเจ้า
ก็จะได้สิทธิ์ 300 บาทในการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเนาะ แล้วก็จะได้ 80 บาทต่อคนต่อ 3 เดือนในการซื้อแก๊สหุงต้ม แล้วก็ 750 บาทในเรื่องของในการขึ้นรถ อย่างเช่น ซื้อตั๋วรถไฟ บขส. 750 บาทนะครับ อันนี้บ่ทบนะครับ
เดือนต่อเดือน
เดือนต่อเดือน เดือนต่อเดือน
ก็เหมือนบัตรก่อนๆ ตี้ผ่านมา
ใช่ครับ แม่นก่อเจ้า เดือนต่อเดือน แล้วก็ในเรื่องของไฟฟ้าประปา แต่อันนี้ต้องไปลงทะเบียนที่เว็บไซต์ของประปา แล้วก็ไฟฟ้าตวยครับ
เจ้า
ครับ
เชื่อว่าคุณผู้ชมตางบ้านบางคนตี้ได้ฮับสิทธิ์แล้ว ก็จะกึ๊ดเถิง 300 บาทต่อเนาะ อันอื่นบ่ค่อยได้ใจ๊
ใช่ครับ ใช่
300 บาททุกเดือน แล้วอย่างผู้พิการ อันนี้คือจะได้เบี้ยผู้พิการ
เพิ่มอีก 200 บาท
เพิ่มอีก 200 บาท
โอนเข้าบัญชีที่แจ้งครับ แต่อยากจะเชิญชวนว่าถ้าผู้พิการท่านใดนะครับ ที่สามารถเปิดบัญชี
เจ้า
เองได้นะครับ อยากจะให้เป็นชื่อตัวเอง เพราะว่ารัฐบาลก็อยากจะโอนเงินเข้าตรงตัวเนาะ
ตรงๆ เลย
ครับ อันนี้ก็อยากจะให้เปิดบัญชีก่อน ถ้าไม่ได้ก็ค่อยไปดูในเงื่อนไขของบัญชีร่วม หรือบัญชีผู้ดูแลครับ
แล้วสุดท้ายคือกลุ่มผู้สูงอายุ
ครับ เจ้า อันนี้ก็เหมือนกัน ผู้สูงอายุเนี่ย ณ ตอนเนี้ยเปิ้นยังบ่ได้สิทธิ์หยังเพิ่มจากการเพิ่มของจากสวัสดิการแห่งรัฐเนาะ แต่ก็อยากจะหื้อเปิดบัญชีและผูกพร้อมเพย์ตามเลขบัตรประจำตัวประชาชนเราไว้ด้วย เพื่อ วันดีคืนดีมีการช่วยเหลือขึ้นมาสำหรับผู้สูงอายุก็จะโอนเข้าบัญชีอย่างเงี้ยครับ เหมือนช่วงก่อนๆ ที่ผ่านมาครับ
มีคำถามจากคุณผู้ชมตังบ้านมาบอกว่า กรณีตี้เป๋นผู้สูงอายุ ถ้าเฮาได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ครับ
ต่อก็เฮาก็จะได้ 300
ครับ
แล้วถ้าอายุ 60 ปีขึ้นไปก็จะได้เบี้ยผู้สูงอายุ
ถูกต้องครับ
อ๋อ ก็คือเป๋น
ก็ตามขั้น
แต่จะบ่เหมือนผู้พิการ ก็คือผู้พิการจะมีเงินพิเศษมาอีก
200 บาทครับ ครับ อันนี้ก็ แต่ก็อยากจะหื้อ อย่างตี้ฝากว่า อยากจะให้ใช้สิทธิ์นะครับ ตรงตามวัตถุประสงค์ครับ 300 ก็คือไปซื้อสินค้านะครับ
เจ้า
80 บาทก็ไปหื้อซื้อแก๊ส
คือมันตรง
ถูก คือมันตรงนะครับ เพราะว่ามีร้องเรียนมาละนะครับ ว่าเยอะเหมือนกันว่า 300 ขอเป๋นเงินสดได้ก่อ อันนี้อย่าทำทั้งผู้ได้สิทธิ์และร้านค้านะครับ เนาะ อันนี้ถือว่าผิดหลักของโครงการ
เจ้า
ร้านแก๊สตวยเหมือนกั๋น รูดแก๊ส 80 บาท แต่ขอเป๋นอย่างอื่น ขอเป๋นครัวอี้ได้ก่อ บ่ได้นะครับ ขอแก๊สก็ขอเป๋นแก๊สนะครับ
มันจะผิดวัตถุประสงค์ของเปิ้น
ถูกต้องครับ
เจ้าเนาะ
ถูกต้องครับ
ถ้าเกิดว่าไปปะนี่มีความผิดเนาะเจ้า ผอ.
มีความผิดแน่นอนครับ ร้านค้าก็จะผิดตวยครับ แล้วก็ผู้ใช้สิทธิ์ก็จะผิดตวย ครับ
เปิ้นตึงบอกแล้วว่าเปิ้นสนับสนุน 300 เนี่ย หื้อซื้ออะหยังสิ่งของอุปโภคบริโภคบรรเทาความเดือดร้อน
ครับ
ถูกต้อง บรรเทาค่าใช้จ่ายเนาะ
ใช่ครับ
บางคนก็เอาไปรูดเงินสดบอกอะหยังพ่อง เองก็บ่ได้เนาะ
เพราะว่ามีข้อร้องเรียนบ่ใจ้แค่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เจ้า หลายจังหวัดก็มีข้อร้องเรียนมาครับ ก็จะต้องมีทีมงานลงไปตรวจสอบ ก็มีหลายร้านค้าละตี้ถูกระงับสิทธิ์ทั้งร้านค้า แล้วก็ผู้ใช้สิทธิ์ด้วยอะครับ
อ๋อ
ครับ
ถ้าปะ ถ้าอย่างสมมุติว่าข้าเจ้าเองได้สิทธิ์
ครับ
ไปรูดเงินสด แล้ว ผอ. ไปตรวจสอบ เจอว่าเป๋นแต๊ นี่คือโดนเลยกาเจ้า
โดนครับ เพราะว่าทำผิดเงื่อนไขของโครงการเนาะครับ
เจ้า
แต่อยากจะฝากไปทางร้านค้าตวยว่า ถ้ามีผู้มาใช้สิทธิ์มาขออย่างเอี้ยบอกว่าปฏิเสธเต๊อะครับ
บ่ได้
บ่ได้ครับ
หื้อฮูดเป๋นของอะหยังดีกว่า
ถูกต้องครับ เนาะ ตามร้านค้าครับ
เจ้า แล้วตี้ผ่านมามีเรื่องร้องเรียนอะหยังนักสุดเจ้า
เรื่องร้องเรียนก็จะมีเรื่องของ มีหลายหน่วยงานเนาะ เจ้า เรื่องร้านแก๊สตวย ร้านแก๊สก็มี ฮับแลกแก๊ส แต่เป๋นอย่างอื่น อันนี้ก็ถูกระงับไปละ อันนี้ชัดเจน มีเคสแล้วครับ แล้วก็มีเรื่องของขายของราคาแพง อันนี้ก็มีเหมือนกั๋น เฮาร่วมลงไปพื้นที่กับทางพาณิชย์จังหวัด
เจ้า
ครับ ว่ารูดบัตรแหมราคานึ่ง จ่ายเงินสดแหมราคานึ่ง อันเนี้ยทำบ่ได้ ร้านค้านะครับ ฟังว่าทำบ่ได้นะครับ อันนี้คือเหมือนซื้อสินค้าปกตินะครับ อยากจะฝากร้านค้าไว้ตวยนะครับ
เจ้า และในส่วนของร้านค้าแล้วเจ้า ผอ. เจ้า ในพื้นตี้ของเฮานี่มีร้านค้าเยอะก่อเจ้า
ของเจียงใหม่เนี่ยครับ มีประมาณ 1,000 กว่าแห่งนะครับ ทั้งแอปแล้วก็ทั้งเครื่อง EDC ในการเสียบบัตรประจำตัวประชาชน
เจ้า
แต่หลังๆ เนี่ยครับ เปิ้นพยายามจะเปลี่ยนมาเป็นแอปพลิเคชันแล้ว ให้มันง่าย แล้วก็บ่มีค่าใช้จ่ายต่อปี๋ตวย ก็คือ เจ้า แค่ถ่ายนะครับ มีเยอะเหมือนกัน
สะดวกสบายดี
สะดวกสบายครับ
เจ้า ร้านก๊าตี้ไปใจ๊ ใจ๊บัตรเนี่ยคือต้องเป๋น มีร้านก๊าต้องเสียบบัตรได้แม่นก่อเจ้า
อ๋อ บ่ครับ ก็จะมีบางคน บางร้านค้าตี้สามารถใช้มือถือได้เลย
อ๋อ สแกน
บางร้านค้าบ่จ๋ำเป๋นต้องมีเครื่องแล้วครับตอนนี้คือเฮาพัฒนาช่องทางในการใช้
เจ้า
อำนวยความสะดวกของร้านค้าไว้ตวยครับ แต่ถ้าเป๋นเครื่องเนี่ย บางร้านค้าก็จะเป๋นกับคนเฒ่าเนาะ ตี้เฝ้าร้านนะครับ เปิ้นก็สะดวกแบบนี้ เปิ้นก็จะเสียบบัตรเป็นตัวประชาชน
คือไป
ร้านค้าตี้เป๋นวัยรุ่นหน่อย
เจ้า
ก็สามารถใช้แอปพลิเคชันผ่านมือถือได้เลย
เจ้า
ครับ
ในส่วนของร้านค้าตี้เปิ้นบอกว่า เอ๊ะ เฮามาฟังจาอี้แล้วดูเหมือนว่าผู้ตี้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมีเยอะ อยากจะเข้าร่วมโครงการ ได้ก่อเจ้า
อันนี้ก็สามารถไปยื่นเรื่องตี้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดได้เลย อ๋อ เปิ้นจะมีแอปพลิเคชันของธงฟ้านะครับเข้านะครับ แต่เอกสารเนี่ยก็สามารถไปประสานแล้วก็สามารถสอบถามไปตางตี้สำนักงานพาณิชย์จังหวัด ศาลากลางจังหวัดชั้น 2 ได้เลยครับ
เจ้า
ครับ เพราะว่าก็มีร้านค้าตี้เปิดใหม่เนาะ สนใจเข้ามาสอบถามอยู่เหมือนกัน
พอมันถึงเวลาตี้จะต้องไปใจ๊สิทธิ์เนี่ย บางคนก็บอกว่า โอ้ เฮาในพื้นตี้ในชุมชนเฮาเนี่ย ผู้ได้ฮับสิทธิ์เยอะเหมือนกั๋น
ครับ
อยากจะเป๋นร้านค้าตี้แบบหื้อปี้น้องประชาชนเข้ามาจับจ่ายซื้อของ
ใช่ครับ แต่ต้องบอกว่าหลังจากนี้จะเป๋นแอปพลิเคชันทั้งหมดแล้วนะครับ จะบ่มีเครื่องแล้วครับ
บ่มีแล้วเนาะเจ้า จะไปฮู้ จะไปอี้บ่มีแล้วเนาะ
ครับ เพราะว่าถ้าเป๋นเครื่องเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายปีละ 2,100 บาท
โอ้ แปงเหมือนกั๋น
ปีละ 2,100 บาท แต่ถ้าเป๋นแอปนี่บ่มีค่าใช้จ่ายเลย นะครับ
สะดวกสบาย
รัฐบาลก็พยายามเปลี่ยนให้ทันต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปครับ
เจ้า
ครับ
เจ้า ก็จะถามถึงสำหรับคนบุคคลทั่วไปเอเจ้า จะได้ฮับเงินสนับสนุนเหมือนกับผู้พิการหรือผู้สูงอายุอี้ก่อเจ้า
ครับ อันนี้ก็คือต๋ามนโยบายเนาะ ขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลนะครับ ว่าเปิ้นจะมี ถ้าช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดี เปิ้นก็อาจจะอุดหนุนเงินเข้ามานะครับ แต่เข้าเนี่ย เปิ้นก็จะเข้าผ่านบัญชีตี้เฮาเปิดและผูกพร้อมเพย์ไว้นะครับ แต่ถ้ามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เจ้า
แต่ยังบ่มีพร้อมเพย์ บ่ได้ผูกบัญชีเตื้อ
เจ้า
อันนี้เงินก็บ่ฮู้จะไปตางไหน
เออ บ่ฮู้จะไปเข้า
ก็ค้างอยู่
ใช่ครับ เขาก็จะต้องมาเดือดร้อนแล้วว่า อยากจะได้เงินน่ะ ทำไมมันบ่เข้า แต่เพราะเฮาบ่มีบัญชี
เจ้า
นะครับ ก็อยากจะหื้อเฮามีบัญชีพื้นฐานของเฮาละครับ ในก๋านเปิดบัญชีไว้แล้วก็ผูกพร้อมเพย์เหียครับเพื่อรองรับการช่วยเหลือจากรัฐบาลต่อไปในอนาคต
เจ้า มันง่ายดีเนาะเจ้า
ใช่ครับ
เจ้า ถ้าเฮาบ่ได้ผูกพร้อมเพย์ เฮาจะโดนตัดสิทธิ์ก่อเจ้า
บ่ครับ บ่ถูกตัดสิทธิ์ครับ ก็ถ้าผูกพร้อมเพย์ อย่างผู้พิการนะครับ มีบัญชีแต่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์
เจ้า
และยังไม่ได้แจ้ง บ่ถูกตัดสิทธิ์ ไปแจ้งเหียว่าใช้บัญชีนี้ ก็เดี๋ยวเงินก็จะตกเบิกเข้ามาเหมือนกันครับ แต่ก็จะต้องเป๋นรอบเนาะ ต้องมีรอบระยะเวลา บ่ใจ้แจ้งวันที่ 1 จะได้เข้าวันที่ 2 ได้เลยอะครับ มันจะมีรอบระยะเวลาในการโอนครับ
ว่าบางคนคือ อ๋อ บ่ได้ผูกพร้อมเพย์ บ่ได้สตางค์ บ่สนใจ๋ละ อี้เนี่ย
ครับ
ก็คือสิทธิ์ยังมีเหมือนเดิม บ่ได้โดนตัดสิทธิ์อี้นะ เจ้า
ครับผมครับ แต่ก็อยากจะหื้อเปิดบัญชีไว้แล้วก็ผูกพร้อมเพย์หื้อเรียบร้อย ไว้รองรับเงินต่างๆ ตี้จะมาเข้ามาช่วยเหลือครับ
เจ้า
เจ้า
ครับ
อย่างในกรณีตี้ถ้าเกิดว่าเฮาได้ฮับสิทธิ์แล้ว เฮาไปยืนยันตั๋วตนจ้า เงินจะเข้า อันถอยทบหื้อก่อเจ้า
อันนี้ในเคสไหนครับ อันนี้เคส
ประชาชนธรรมดา
ประชาชนธรรมดา อย่างตี้ขึ้นอินโฟตะกี้ไป เจ้า ก็คือว่าถ้ายืนยันตัวตนภายในช่วงระยะเวลานะครับ แต่ถ้าหลังกันยาไปละนะครับ จะบ่มีทบหื้อละนะครับ
เดือนไหนเดือนนั้น
เดือนไหนเดือนนั้น เจ้า แต่ถ้าในช่วงเนี้ยนะครับ ตามตารางเนี่ยจะมีระยะเวลาหื้ออยู่ อย่างเช่นถ้า 26 มิถุนาเนี่ยยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อย ก็จะได้ตกเบิกอีก 3 เดือน รวมเดือนกรกฎาเป็น 4 เดือน
เจ้า
เนี่ยครับ แต่ก็อยากจะหื้อเช็ค เนาะ สิทธิ์เหียว่าเฮาอาจจะผ่านแล้วครับ เจ้า แต่เฮาบ่ฮู้ครับ มีค้างแหมเยอะอะครับ มีค้างแหมเยอะว่าตี้ยังบ่ไปยืนยันตั๋วตนเตื้อนะครับ อาจจะบ่ฮู้นะครับ
หรือว่าอาจจะแบบลืมไปละ
นั่นแหละครับลงไปแล้ว
หรือ
ลืมไปละ
กึ๊ดว่าตั๋วเก่าบ่ได้แน่ๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นไปตรวจเหียจะได้
ปิ๊กไปเช็คดูแหมสักหน้อยครับ
เจ้า เสียเวลาแหมสักหน้อยเดียว
ครับ แต่ถ้าเดินทางบ่ได้ ไปไหนบ่ได้นะครับ เจ้า แล้วก็ในหมู่บ้านหั้นมีหลายหลังคาเรือน แจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ครับ แล้วคือไปแจ้งนายอำเภอ แล้วนายอำเภอจะประสานธนาคารในพื้นที่ อาจจะจัดเป็นรถโมบายไปลงยืนยันตัวตนตามหมู่บ้านนั่น
อ๋อ ครับ ได้เหมือนกั๋น
เพราะว่าอันนี้เฮาคุยกั๋นในที่ประชุมละว่า
เจ้า
อยากจะขออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่ของท่านโตยอะครับ
เจ้า
เพราะฉะนั้นเฮาสำรวจตั๋วเก่าก่อนว่าไหวก่อ ไปได้ก่อ ถ้าบ่ไหวก็ไปแจ้งป้อหลวงง่ายตี้สุด
ได้ครับ
ใก้ตี้สุด ป้อหลวง
ทั้งสามธนาคารเลยนะครับ ธ.ก.ส. ออมสิน กรุงไทย
ป้อหลวงเองก็ต้องผ่อลูกบ้านตวยเน่อ
ครับ
เนาะ ว่าบ้านเฮาเนี่ยมีก่อ มีลูกบ้านตี้เปิ้นเข้าเกณฑ์ตี้จะได้ฮับสิทธิ์ แต่เปิ้นไปไหนบ่ไหว
ใช่ครับ
ก็อาจจะได้ประสานกั๋นต่อ
ใช่ครับ เจ้า ได้ครับ อันนี้คืออยากจะหื้อกลับไปดูหน่อย เพราะว่าค้างแหมเยอะเลยครับ ค้างแหมเยอะเลย
สิ้นสุดเมื่อใดก่อเจ้า ผอ.เจ้า
สิ้นสุดในการลงทะเบียนยืนยันตัวตนนะครับ เจ้า ของ ธ.ก.ส. ออมสินคือ 27 สิงหา แต่ของกรุงไทยเนี่ยบ่มีสิ้นสุด บ่มีระยะเวลานะครับ แต่อย่างตี้บอกว่า ถ้าในหมู่บ้านหั้นน่ะมีอยู่สักสามห้าคนตี้ยังบ่ได้ลงทะเบียน
เจ้า
หื้อผู้ใหญ่บ้านไปแจ้งนายอำเภอก็ได้ แจ้งธนาคารก็ได้ เดี๋ยวเปิ้นอาจจะจัดกำหนด จัดปฏิทินลงมา อำนวยความสะดวกหื้อ
อ๋อ ลงพื้นที่นะเจ้า
ครับ
เอาง่ายๆ คือต้องสนใจ๋ตั๋วเก่าหน้อยนึ่ง
ครับ เนาะ อยากจะหื้อไปเช็คดูกำเต๊อะ
เจ้า
ครับ ขอร้องหน่อยครับ ครับ เพราะว่าอยากจะหื้อทุกคนได้ใช้สิทธิ์ตามวัตถุประสงค์ของโครงการหื้อเรียบร้อยครับ
เจ้า
ครับ
เจ้า ท้ายที่สุดนี้อยากจะหื้อท่านแนะนำช่องทางการติดต่อสอบถามหน่อยเจ้า ว่าจะติดต่อสอบถามตางใดได้พ่อง
ครับ ก็อยากจะ ถ้าประชาชนนะครับมีข้อสงสัยในเรื่องของการใช้สิทธิ์โครงการสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าอยากจะตรวจสอบนะครับ สามารถโทรไปตี้สำนักงานคลังจังหวัดได้เลยนะครับ ที่ 03-112-882 ถึง 3 นะครับ หรือจะสามารถตรวจสอบด้วยตนเองได้นะครับ ที่ผ่านเว็บไซต์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th อันนี้สามารถตรวจสอบได้นะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะในเรื่องของเปิดบัญชีนะครับ เจ้า เปิดบัญชี หรือว่าอย่างใดนะครับ สามารถไปแจ้งที่ธนาคารได้นะครับ เปิ้นอาจจะอำนวยความสะดวกในเรื่องของลงพื้นที่ในการเปิดบัญชีให้เป็นบัญชีพื้นฐานนะครับ เจ้า แต่ก็อยากจะหื้อกำนันผู้ใหญ่บ้านสำรวจลูกบ้านหน่อย
เจ้า
ถ้ามีหลายๆ คนเปิ้นก็จะปอลงไปทั้งวันเลยนะครับ อำนวยความสะดวกหื้อครับ
เจ้า ครับ ต้องบอกว่าภาครัฐเอง หน่วยงานต่างๆ เปิ้นก็พร้อมตี้จะอำนวยความสะดวกหื้อ ต้องใจ๊กำนี้เลยเนาะเจ้า
ครับ อยากจะดูแลประชาชนในพื้นที่นะครับ
แต่ขออย่างเดียวคือไปเช็คกำว่าผ่านเนาะ
ใช่ครับ ก็มีคำถามมาเหมือนกันว่า อ้าว ทำไมคลังบ่เช็คหื้อล่ะครับ แต่อย่างตี้อยากจะนำเรียนว่าตอนนี้เฮามีกฎหมายเนาะ PDPA เนาะ ในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ
เจ้า
ตอนนี้คือตางคลังก็บ่สามารถตรวจสอบหื้อได้นะครับ เจ้า ถ้าอยากจะตรวจสอบก็โทรมา หรือว่าไปตรวจสอบผ่านเว็บไซต์เนาะ ง่ายที่สุด เดี๋ยวตรวจสอบต่อหื้อครับ
เนาะ เพราะบางทีมันเป๋นข้อมูลส่วนตั๋ว
ครับ เนาะ ถูกต้อง
คนอื่นก็บ่สามารถตี้จะผ่อเฮาได้นะเจ้า เจื้อได้ว่าวันนี้น่าจะได้รายละเอียดแบบครบถ้วนครอบคลุมแล้วนะเจ้า ผอ.เจ้า ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าอะหยังต่างๆ อาจจะต้องได้เรียนเชิญ ผอ. มาอู้จ๋ากั๋นแหมรอบนึ่ง
ยินดีครับ
วันนี้ยินดีจะนักเจ้า ตางด้านของ ผอ. ปราโมทย์ บุญตันจีน ผู้อำนวยการกลุ่มงานนโยบายและเศรษฐกิจสำนักงานคลังจังหวัดเจียงใหม่ ขอบคุณเจ้า
ครับ
ขอบคุณเจ้า เดี๋ยวช่วงนี้เฮายั้งกั๋นกำเดียวนะเจ้า ติดต๋ามกั๋นช่วงท้ายรายก๋านของเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือเจ้า
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ